แล้วส่วนของซิตี้แบงค์บัตรเครดิตของซิตี้แบงค์นะครับทางธนาคารได้มีการอนุมัติวงเงินให้กับตัวคุณเท่าไหร่ครับ
ซิตี้ ก็อยู่ rate เดียวกันละครับผมอยู่มาราว 70,000นะครับผมก็ เหลืออยู่ประมาณราวๆสัก 40,000ครับของซิตี้แบงค์
ซิตี้แบงค์นะครับบัตรเครดิตยังมีวงเงินที่สามารถใช้งานได้อยู่
ครับ นะฮะแต่ว่าผมก็ส่งทุกเดือนเลยนะครับผมเพราะว่าผมให้ตัดจากบัญชีไปเลยเห็นไหมฮะแล้วเขาก็จะตัดให้ผมไปเพราะนั้นมันก็จะไม่เดือดร้อนอะไรครับผมเพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจไงว่าผมไม่ได้ไปกดที่ไหนเลยนะเห็นไหม
ตัวนี้คุณไม่ต้องตกใจหรือว่าเกาไปก่อนและคุณสุรพงศ์นะครับ
ครับ
ในเมื่อตัวคุณได้มีการปรับเปลี่ยนแปลงมาทางหน่วยงานเราก็คือนะครับจะทำการแยกแยะทรัพย์สินของหรือว่าบัญชีของคุณออกจากบัตรเครดิตของกรุงเทพคุณขอได้ก่อน นะครับ ทางหน่วยงานถึงจะสามารถทำการปิดตรวจติดตามว่าเวลานี้บัตรเครดิตของกรุงเทพตรงนั้นนะครับใครกันแน่ที่ได้มีการครอบครองงานอยู่
ครับ
ทางหน่วยงานเราจะได้มีการลงพื้นที่ทำการตรวจสอบ
ครับ
เพื่อทำการตรวจติดตามจากคุณ
อืม
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับก็คือตัวคุณยืนยันนะครับปัจจุบันนี้ในนามของตัวคุณได้มีการเปิดใช้บัญชีของกรุงเทพทหารไทยคณะชาติและก็ซิตี้แบงค์แค่4บัญชีนะครับ
อืม ครับผม
แล้วแต่ละบัญชีก็คือมีทรัพย์สินตามที่คุณแจ้งมาคือของกรุงเทพนะครับ ได้มีการเปิดในนามของออมทรัพย์ในบัญชีมีทรัพย์สินเหลืออยู่ประมาณ 220,000 นะครับ
ครับ
รวมถึงบัตรเครดิต1ใบก็คือยังมีนะครับ
ครับ
วงเงินที่สามารถใช้งานได้อยู่อีกประมาณ 50,000 นะครับ
ครับ
แล้วส่วนของบัญชีทหารไทยก็คือมีทรัพย์สินของคุณอยู่ที่ 100,000 นะครับ ของธนาคารอยู่ที่ 50,000 นะครับ
ครับ
แล้วบัตรเครดิตของซิตี้แบงก์ก็คือมีวงเงินในบัตรประมาณ 40,000 กว่าบาทถูกต้องนะครับ
ครับ
งั้นคุณสุรพงศ์ถือสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางหน่วยงานจะมีการส่งฐานข้อมูลของคุณให้กับแบงก์ชาติทางการตรวจสอบ
ครับ
นะครับแล้วก็รับรองข้อเสียเบื้องต้นให้กับทางคุณ นะครับ
ครับครับ
ไม่ทราบว่าเวลานี้นะครับโทรศัพท์ของคุณสุรพงศ์ยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ไหม เหลืออยู่เยอะนะครับเพราะว่าการตรวจสอบตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ
อ๋อ
1-2 นาทีนะครับ
ครับครับก็พอได้อยู่ครับผม
ครับผมก็ถือสายรอสักครู่นะครับคุณสุรพงศ์นะครับ
ครับครับครับ
ครับผมคุณสุรพงศ์ฟังอยู่นะครับ
ครับ
เอาแล้วครับคุณสุรพงศ์ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วคุณสุรพงศ์ได้มีการสงสัยหรือว่ารู้จักเจ้าหน้าที่ของธนาคารคนไหนไหมที่ตัวคุณได้มีการ นะครับใช้งานอยู่ได้มีการสนิทสนมหรือว่ารู้จักไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่สงสัยครับผมไม่สงสัยนะ
ไม่สงสัยนะครับแล้วไม่ทราบว่าตัวคุณนะครับเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานไหมหรือว่าคนใกล้ชิดของคุณไหม
ครับ อืมก็ไม่มีนะครับผม ไม่มีฮะ
ไม่มีนะครับ นะครับคุณสุรพงศ์นะครับเวลานี้ทางแบงก์ชาติได้มีการส่งฐานข้อมูลของมาที่กองปราบเรานะครับ
อือฮึ
ถึงแจ้งมาว่าปัจจุบันนี้นะครับก็คือ ฐานข้อมูลหรือว่านะครับเอกสารของคุณมีการรั่วไหลอยู่
อืม
นะครับก็คือมีบุคคลที่สามนะครับได้มีการนำชื่อหรือว่าเอกสารของคุณนะครับทางการเปิดใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพขึ้นมาอยู่หนึ่งใบ
เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ฮะโอ
แล้วก็คือได้มีการแจ้งมาว่า
้ตายแล้ว อืม
ก็คือได้มีการดันบัตรเครดิตใบนี้ไปทางการรูดซื้อสินค้าที่สยามพารากอนเป็นวงเงิน
อืม
45,000 กว่าบาท
อือหือ
นะครับ ไอ้คุณสุรพงศ์
ครับ
เมื่อกี้คุณมาว่าตัวคุณได้มีการใช้บัญชีแค่4บัญชีถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วรู้สึกจะมีหนึ่งบัญชีที่คุณไม่ได้แจ้งเข้ามานะครับทำไมไม่แจ้งเข้ามาครับคุณสุรพงศ์
อ๋อไม่มีแล้วครับผมไม่มีแล้วฮะผมไม่มีบัญชีแล้วครับผมมีอยู่แค่4บัญชีนะฮะ แค่นั้นเองแหละครับผมแล้วก็เพราะว่าไม่ได้ทำ
เอาแล้วบัญชีของกรุงเทพนะครับได้มีการเปิดไว้ที่แถวสาขาพระราม 3นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ของคุณนะครับคุณสุรพงศ์
อ๋อ ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ไปเปิดเลยครับ
ซึ่งในบัญชียังมี
ผม
ซึ่งในบัญชียังมีทรัพย์สินคงเหลืออยู่ประมาณ 37,000 กว่าบาทนะครับ
โอ้งั้น
ตรงนี้ไม่ใช่ของคุณนะคุณสุรพงศ์แจ้งมาครับ
ไม่ใช่อะไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ของผมเปิดไว้ที่สาขาบางบัวทองนั่นเองนะครับผม นะฮะ ของผมสาขาบางบัวทองนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ที่นู่นเลยครับผมไม่มีครับผม
เอาแล้วในบัญชีมีทรัพย์สินเหลืออยู่ประมาณ 37,000 กว่าบาทนะครับซึ่งบัญชีนี้นะครับที่ผ่านมาก็คือได้การเคลื่อนไหวในระบบด้านการเงินนะครับ
อืม อ๋อ
วันละ 2-3 แสนบาท
อืม
ซึ่งได้มีการโอนเงินเข้าแล้วคือได้มีการถอนออกภายในไม่เกิน10 นาที
อืมฮึ
นะครับไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ของคุณนะครับของคุณสุรพงศ์บัญชีนี้เป็นของคุณไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วฮะ
เพราะคุณยืนยันนะครับคุณสุรพงศ์นะ
ครับผม
เพราะว่าบัญชีนี้มันเข้าข่ายคดีการฟอกเงินอยู่นะครับ
อ๋อไม่
ก็คือได้มีการโอนเงินเข้าแล้วก็มีการถอนออกภายในไม่เกิน10 นาที
อ๋อไม่ใช่ครับไม่มีนะครับ
นะครับแล้วก็คือมีทรัพย์สินในการเคลื่อนไหวในระบบเครื่องบัญชีวันละ 2-3 แสนบาทนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งตรงนี้ธนาคารกรุงเทพเขาไม่ได้แจ้งคุณไปหรือครับคุณสุรพงศ์
อ๋อไม่ได้แจ้งครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เปิดบัญชีที่ไหนฮะแล้วก็ผมก็ทำธุรกิจของผมไปเรื่อยๆก็ทำมานานแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีที่ไหนเลยฮะ นะครับผม
ถ้าตัวคุณได้มีการยืนยันปฏิเสธมานะครับก็คือทางหน่วยงานคิดว่าเวลานี้นะครับฐานข้อมูลของคุณและเอกสารของคุณนะครับทางคนร้ายไม่สามารถนำไปทำการเปิดใช้บัตรเครดิตของกรุงเทพ
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็คือจะมีการเปิดบัญชีนะครับขึ้นมาอีกบัญชีคือได้มีการเปิดที่สาขาพระราม 3 นะครับซึ่งบัญชีมันเข้าข่ายคดีบัญชีการฟอกเงินอยู่
อืม โอ้เหรอครับ
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับก็คือตัวคุณรู้ไหมว่าคดีการฟอกเงิน
แล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย ครับ
และมันเข้าข่ายมาตรานะครับมาตรากฎหมาย267นะครับซึ่งมีความผิดนะครับมีโทษจำคุก5
267
ถึง 10 ปี นะครับหรือว่าปรับ 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ครับ
ตรงนี้ตัวคุณยืนยันได้นะครับว่าไม่ใช่บัญชีของคุณนะครับคุณสุรพงศ์
อ๋อได้ครับผมยืนยันแล้วว่าไม่ใช่บัญชีของผมครับ
ถ้าตัวคุณไม่มีการยืนยันมานะครับก็คือทางผู้จำเป็นต้องนำเรื่องนี้แจ้งให้กับทางผู้กองเขารับทราบก่อน
ครับผมงั้นแจ้งเลยครับ
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับว่าเวลานี้ฐานข้อมูลของคุณมีการรั่วไหลอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นคดีด้านคดีทางอาญานะครับ
แล้วตกลงเด๋ยวผู้หมวดนะโทษทีครับผม
เพราะว่ามีการเปิดบัญีชีทาง คดีการฟอกเงินอยู่นะครับ
เดี๋ยวผู้หมวดโทษทีครับผู้หมวดจะเอาเรื่องอะไรกันแน่ครับเนี่ยผมชักงงนะฮะจากเรื่องแบงค์มาเป็นเรื่องฟอกเงินตกลงผู้หมวดจะเอาเรื่องอะไรกับผมแน่ครับเนี่ย ผมชักไม่มั่นใจแล้วฮะเนี่ย
คืออย่างนี้
แล้วจะให้ผมทำยังไงผู้หมวดฟันธงมาตรงๆเลยพอดีเดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วครับผมแล้วเรื่องนี้เข้ามาผมก็ร้อนใจมาก
นะครับก็คือจากการ คุณสุรพงศ์
ครับ
นะครับก็คือตัวคุณถือสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณเรียนสายกับทางผู้กองเอาละกัน
อ๋อได้ครับ
เพราะเวลานี้จากการตรวจสอบจากแบงก์ชาติก็คือฐานข้อมูลของคุณมีการรั่วไหลอยู่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวคุณนะครับจะมีปัญหาอะไรหรือว่าจะให้ทางนะครับผู้กองเขาช่วยเหลือตัวคุณก็คือให้ตัวคุณถือสายรอสักครู่ นะครับเดี๋ยวทางผู้กองจะมีการมาเรียนสาย
เดี๋ยวเบอร์ ผู้หมวด เดี๋ยวผู้หมวดฮะฮัลโหล
ครับผม
ครับ
ครับผมว่าไงครับ
อันนั้นใครครับโทษทีฮะผมเรียนสายอยู่ใครครับ
นะครับผมร้อยตำรวจโทไพศาลมุกแจ้งนะครับ
อ๋อ
เป็นเจ้าหน้าที่กองปราบนะครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ขอเบอร์ศัพท์พี่ทิ้งไว้หน่อยนะฮะ แล้วพี่อยู่กองไหนครับผมโทษทีฮะ
ครับผม นี่กองสองนะครับกองสองนะครับสำนักงานของเราตั้งอยู่ที่สาทรเหนือเขตบางรักนะครับ
ไอ้กองสองนี่มันปราบยาเสพติดเนี่ยฮะ
นะครับคุณสุรพงศ์นะครับก็คือเดี๋ยวทางผู้กองจะมีการมาเรียนสายกับตัวคุณนะครับให้ตัวคุณถือสายรอสักครู่นะครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ